เริ่มจากดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์อดีตประธานรัฐสภา ตามมาด้วยพลเอกสายหยุดเกิดผลอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดปิดท้ายด้วยนายอานันท์ ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรี เป้าหมายอย่างแท้จริงล้วนเป็นการส่งสัญญาณไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แม้มิได้บอกตรงๆว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรจะทำอย่างไร แต่ด้วยบริบทแห่งการแสดงความเห็นเด่นชัดเป็นอย่างยิ่งว่า หมดเวลาแล้ว ความหมายภายในบริบทนั้นเท่ากับเป็นการยอมรับว่า ในที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือตัวปัญหา และหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กล้าที่จะยอมรับอย่างชายชาติทหารก็คือจะต้องลาออกไปหมายความว่า เมื่อใดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่อยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรีนั่นหมายถึงโอกาสและความเป็นไปได้ที่สังคมประเทศไทยจะสามารถหลุดพ้นไปจากปัญหาที่กำลังกลายเป็นวิกฤตคำถามก็คือ มีนายกรัฐมนตรีคนใด ที่มีคนออกมากู่ก้องร้องตะโกนด้วยถ้อยคำว่าออกไปออกไปไม่เพียงแต่ในส่วนกลางหากแต่ในขอบเขตทั่วประเทศตอบได้เลยว่ามีไม่กี่คนหรอกและไม่กี่คนนั้นก็ไม่สามารถนั่งอยู่ในตำแหน่งได้อย่างเป็นสุขเพราะเมื่อมีออกชื่อนายกรัฐมนตรีแล้ว มีเสียงร้องตะโกนระบุว่าออกไปออกไปดังในขอบเขตทั่วประเทศแนวโน้มที่จะตามมาก็คือ จะไม่ได้ดำรงอยู่เพียงคำว่าออกไปออกไปหากแต่ความเป็นไปได้ที่คำนำหน้านามของนายกรัฐมนตรีผู้นั้นจะทะลุเพดานไปสู่คำประนามหยามเหยียดในทางการเมืองอื่นๆอย่างที่มีคำว่าทรราชนำหน้าอดีตนายกรัฐมนตรีบางคน คำเตือนที่ว่าฟังแต่ไม่ได้ยินจึงทรงความหมายเป็นอย่างสูงยิ่งยิ่งคนเตือนเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วยิ่งจำเป็นต้องล้างหูน้อมรับฟังอย่างเป็นพิเศษ ข้อเรียกร้องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อสังคมว่าขอให้เชื่อใจจึงเป็นข้อเรียกร้องอันชวนให้หวาดเสียวยิ่งภายในความละเอียดอ่อนในทางการเมืองก่อให้เกิดคำถามที่ว่าทำไมความไว้วางใจจึงหมดไป เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน